ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7309 ไม่มีผู้ใดในโลกนี้เข้าใจอูเฟยเยี่ยนดีไปกว่าลินหวานเอ๋อสตรีผู้นี้คือสิ่งที่ผู้คนเรียกกันว่า XYY ซินโดรม ความรู้สึกนึกคิดของเธอต่อโลกใบนี้ เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น มุ่งแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว เมื่อบิดาปฏิเสธความลุ่มหลงที่เธอมีต่อเขา เธอลงมือฆ่าเขาทันทีโดยไม่ลังเล พิสูจน์ว่าเธอเตรียมตัวมาก่อนจะสารภาพรักต่อเขา หากเขายอมรับ ทั้งสองจะกลายเป็นคู่รักเทพเซียนคู่หนึ่ง หากเขาไม่ยอมรับ เธอจะสังหารเขาทันที เก็บยาเม็ดและแหวนมาเป็นของตนเอง ความรักและความเกลียดชังของเธอเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เกิดขึ้นในความคิดเดียว บุคคลประเภทนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมามีจำนวนไม่น้อยในหลายราชวงศ์ในอดีต แม้แต่ในอารยธรรมสมัยใหม่ มีคนเห็นแก่ตัวบางคนเป็นเช่นดังอูเฟยเยี่ยน เมื่อสารภาพรักถูกปฏิเสธ ภายในใจจะเกิดความคิดฆ่าฟันขึ้นมาทันที ดังนั้น หากอูเฟยเยี่ยนคิดว่าโอกาสรอดชีวิตต่ออีก 500 ปีหมดสิ้น ด้วยลักษณะนิสัยเช่นนี้ของเธอ ต้องยอมเป็นปลาตายตาข่ายขาดแน่นอน ไม่ทราบจะลากคนไปร่วมกลบฝังกับเธอมากน้อยเท่าไหร่ และตอนนี้ผู้ที่มีโอกาสกำจัดเธอได้ เกรงว่าคงมีเย่เฉินเพียงคนเดียว หากการบ่มเพาะของเย่เฉินยังคงพัฒนาไปอย่างเชื่องช้า ต่อจากนี้คงไม่มีใครหยุดยั้งเธอได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ หลินหวานเอ๋ออดไม่ได้ต้องทอดถอนใจอย่างแผ่วเบาด้วยความหนักใจ กล่าวว่า หากพูดอย่างเป็นกลาง คนในครอบครัวของคุณนายเย่ เป็นโซ่ตรวนพันธนาการยิ่งใหญ่ของคุณชาย ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ควรจะละทิ้งความรักระหว่างหนุ่มสาวชั่วคราว เมื่อเห็นหลินหวานเอ๋อสนับสนุนความคิดตนเอง สีหน้าอันเฉิงชีผ่อนคลายลงทันที ยิ้มพลางกล่าวว่า รุ่นหลังเห็นผู้อาวุโสมา คิดว่าผู้อาวุโสมาที่นี่ช่วยเชิญเออตามหาเซียวชูรัน โชคดีที่ผู้น้อยและผู้อาวุโสมีความเห็นตรงกันเรื่องนี้ หลินหวานเออพยักหน้าเล็กน้อย กล่าวว่า หญิงสาวผู้นี้มาที่นี่ สาเหตุหลักแค่คิดใคร่ทราบ ผู้ใดวางแผนลับหลังคุณชาย เวลานี้เมื่อความจริงกระจ่าง หญิงสาวผู้นี้ค่อยรู้สึกโล่งใจ เธอหยุดไปครู่หนึ่ง จากนั้นพูดต่อ หญิงสาวผู้นี้ไม่กล้าอยู่นานเกินไป เกรงคุณชายจะสังเกตเห็นจนทราบที่อยู่ที่นี่ ก่อนจากไป หญิงสาวผู้นี้มีอีกหนึ่งคำถามคิดถามฮูหยินเย่ อันเฉิงชีสบสายตาเธอ ถามว่าผู้อาวุโสคงคิดถาม เรื่องราวทั้งหมดของเมืองฉางเซิงในเทือกเขาซื้อว่านใช่ไหม แววตาของหลินหวานเออฉายแววกังวล กล่าวว่าได้พูดคุยกับฮูหยินเย่ประหยัดแรงและความกังวลใจจริงๆ คำถามมากมาย หลินหวานเออได้รับคำตอบทันทีเมื่อได้พบกับอันเฉิงชี แต่เธอไม่ทราบ เหตุใดอันเฉิงชีส่งแม่ชีปลอมผู้นั้นมาขัดขวางเธอและเย่เฉินนอกเทือกเขาซื้อว่าน พูดเตือนถึงอันตรายแฝงเร้นที่ยิ่งใหญ่ ในส่วนลึกของหัวใจ หลินหวานเอ๋อชื่นชมและเคารพเมิ่งฉางเซิงมาตลอดท้ายที่สุดเขาเป็นอาจารย์ผู้มีพระคุณของบิดาและคนที่เขาเคารพนับถือมากที่สุดเธอไม่เคยได้ยินบิดาพูดถึงเขาในแง่ลบแม้แต่น้อยดังนั้นเธอไม่อาจเข้าใจเหตุใดอันเฉิงชีระวังอาจารย์ปู่เช่นนี้ยิ่งไปกว่านั้นเธอไม่ทราบอาจารย์ปู่ตอนนี้ตายไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่อันเฉิงชีคิดจะพูดแต่เหลือบสายตามองด้วยความเคารพไปยังอาจารย์คงอินผู้นั่งขัดสมาธิเงียบสงบอยู่ด้านข้างทำให้เธอลังเลไปครู่หนึ่งหลินหวานเออสังเกตเห็นเธอมองไปยังคงอินกล่าวว่าโชเฮเป็นบุตรบุญธรรมของหญิงสาวผู้นี้เป็นผู้มีคุณธรรมและนิสัยดีเยี่ยมผู้หญิงเย่วางใจได้อันเฉิงชีพยักหน้าคอรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเอ่ยปากกล่าวคำพูดที่น่าตื่นตระหนกว่ารุ่นหลังสงสัยทุกสิ่งที่เกิดกับเฉินเออเป็นแผนการหลุมพรางที่เมิ่งฉางเซิงวางไว้ล่วงหน้าหลายร้อยปีแรกสุดคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งและบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าเป็นเขาตั้งใจเผยแพร่สู่โลกล่าภารกิจของบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้าคือเสาะหาผู้มีชะตามังกรชักนำให้บ่มเพาะวิธีแห่งเต๋าจากนั้นชักนำให้ต้องมอบชะตามังกรให้ทายาทที่มีชะตามังกรโดยสมัครใจก่อให้เกิดบุคคลที่มีชะตามังกรผงาดและคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งเตรียมไว้สำหรับผู้มีชะตามังกรผงาดเพื่อขัดเกลาชะตามังกรผงาดให้เป็นรูปแบบที่เมิ่งฉางเซิงต้องการจากนั้นล่อคนผู้นั้นไปเทือกเขาซื้อว่าน บทที่ 7310 เมื่อพูดถึงจุดนี้อันเฉิงฉีกล่าวต่ออย่างจริงจังว่ารุ่นหลังเชื่อเมิ่งฉางเซิงทุ่มเทกายใจวางแผนการทั้งหมดเพื่อเปลี่ยนวิญญาณจากร่างเดิมเข้ายึดครองร่างใหม่กำเนิดใหม่อีกครั้งยืดอายุขัยตนเองเปลี่ยนวิญญาณยึดครองร่างลินหวานเออขมวดคิ้วพึมพำว่าเรื่องแบบนี้หญิงสาวผู้นี้เคยฟังผ่านหูมาบ้างแต่ทั้งหมดเป็นเพียงสายลมแสงเงาไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดอันเฉิงชีกล่าวต่อรุ่นหลังเพิ่งทราบเรื่องนี้ภายหลังโดยบังเอิญหลังจากเฉินเออเริ่มบ่มเพาะคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งรุ่นหลังไปเทือกเขาซื้อว่านช่วยเขามองหาโอกาสเดิมต้องการค้นหาถิ่นฐานอมตะที่เมิ่งฉางเซิงเคยบ่มเพาะอย่างสันโดษแต่คิดไม่ถึงจะได้พบนักบวชเต่ารุ่นราวคราวเดียวกับอาจารย์คงอินในเทือกเขาซื้อว่านจู่ๆนักบวชเต่าปรากฏตัวขึ้นขวางทางรุ่นหลังบอกหากยังดื้อดึงไปต่อรุ่นหลังจะต้องลงเอยที่นรกทะเลสาบโลหิตนรกทะเลสาบโลหิตลินหวานเอออดไม่ได้ต้องพูดโพร่งออกมานรกทะเลสาบโลหิตเป็นตำนานลัทธิเต๋าเช่นเดียวกับตำนานนรก18ขุมเป็นไปได้อย่างไรจะอยู่ในภูเขาซื้อว่านอันเฉิงชีอธิบายต่อว่านรกทะเลสาบโลหิตที่ลัทธิเต๋ากล่าวถึงคือนรกที่ดวงวิญญาณความขุ่นเคืองของผู้ตายอย่างไม่ยุติธรรมหรือทำบาปมหันต์รวมตัวกัน สาเหตุนักบวชเต่ากล่าวว่าสิ่งนี้คือนรกทะเลสาบโลหิตเพราะลักษณะคล้ายนรกทะเลสาบโลหิตที่ลัทธิเต่ากล่าวถึงมีผู้คนที่ตายอย่างไม่ยุติธรรมที่นี่นักบวชเต่าผู้นั้นยังกล่าวว่าล่วงลึกเข้าไปในภูเขาซื้อว่านมีค่ายกลที่สร้างขึ้นด้วยการสังเวยชีวิตนับไม่ถ้วนและค่ายกลนั้นยังคงทำงานอยู่จนถึงทุกวันนี้จะต้องมีผู้บ่มเพาะชั่วร้ายสร้างค่ายกลดาบแยกวิญญาณที่นี่ดาบแยกวิญญาณลินหวานเออพึมพำหญิงสาวผู้นี้เคยได้ยินมาผู้บ่มเพาะที่ไม่อาจผ่านพ้นภัยพิบัติเข้าสู่วิธีแห่งเซียนจะใช้ดาบแยกวิญญาณละทิ้งกายหยาบคงรักษาแต่จิตวิญญาณไว้สิ่งนี้คือวิธีแห่งกึ่งเซียนในตำนานใช่อันเฉิงชีพยักหน้าหนักแน่นอธิบายต่อว่านักบวชเต่าก็บอกเช่นกันนี่คือหนทางสู่วิธีกึ่งเซียนสู่หนทางชีวิตอมตะลินหวานเออถามด้วยความสงสัยแต่ไม่ควรเป็นเช่นนั้นกล่าวกันว่าในโลกแห่งสรรพสิ่งมีเพียงผู้บ่มเพาะขั้นข้ามผ่านภัยพิบัติเท่านั้นจึงสามารถใช้ดาบแยกวิญญาณกลายเป็นกึ่งเซียนที่ไม่อาจก้าวข้ามภัยพิบัติผู้ไม่ถึงขั้นนี้ไม่อาจทำได้เมื่อถึงเวลาอายุขัยสิ้นสุดจิตวิญญาณกระจัดกระจายจิตสำนึกสูญสลายระดับการบ่มเพาะของอาจารย์ปู่ยังไม่เกินพันปีด้วยซ้ำจะไปถึงขั้นข้ามผ่านภัยพิบัติได้อย่างไรท่านผู้เฒ่าจะมีความสามารถใช้ดาบแยกวิญญาณกลายเป็นกึ่งเซียนได้อย่างไรอันเฉิงชีทอดถอนใจกล่าวว่านี่คือส่วนน่ากลัวที่สุดนักบวชเต่าก็เป็นผู้บ่มเพาะเขาบอกรุ่นหลังว่าเมื่อเสียชีวิตจิตวิญญาณของผู้บ่มเพาะจะกระจัดกระจายหายไปแต่ผู้บ่มเพาะชั่วร้ายมีวิธีแม้ตนเองมีกำลังไม่มากพอก่อนเสียชีวิตเขาใช้ชีวิตของผู้คนนับไม่ถ้วนสร้างนรกทะเลสาบโลหิตตามตำนานเต่าในภูเขาซื้อว่านนรกทะเลสาบโลหิตนั้นก้าวข้ามห้าธาตุและสามภพซ่อนความลับวิธีสวรรค์กลับชาติมาเกิดหากโลกนี้มีนรกจริงเขาสร้างนรกของตนเองขึ้นในโลกมนุษย์วิถีสวรรค์เป็นส่วนหนึ่งของนรกนรกเป็นส่วนหนึ่งของโลกมนุษย์ผู้บ่มเพาะชั่วร้ายสังหารคนอย่างบ้าคลั่งเพื่อใช้ดาบแยกวิญญาณไม่ต้องผ่านทันแห่งวิถีสวรรค์เวลานี้อันเฉิงชีมองไปยังลินหวานเออถามอย่างจริงจังว่าในเทือกเขาซื้อว่านมีการสังหารคนนับไม่ถ้วนเรื่องนี้คงเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณเมื่อเมิ่งฉางเซิงถือสันโดษในเทือกเขาซื้อว่านแน่นอนเขาน่าสงสัยมากที่สุดนอกจากนี้เขาเป็นผู้มีชีวิตพันปีมีความหลงไหลในความเป็นอมตะเขาจึงมีแนวโน้มที่จะทำเช่นนั้นมากที่สุดลินหวานเออสายหน้าไม่อยากจะเชื่อกล่าวว่าแต่บิดาเคยกล่าวไว้อาจารย์ปู่เสียชีวิตเมื่ออายุครบ 1,000 ปี ก่อนท่านจะสิ้น ได้มอบยาเม็ดขจีนิรันดร์2 เม็ดให้บิดาและอูเฟยเยี่ยน หลังจากทั้งคู่จัดการงานศพเสร็จสิ้น ขณะจะออกจากเทือกเขาบิดาถูกอูเฟยเยี่ยนทำร้าย ตอนนั้นอาจารย์ปู่เสียไปแล้ว หากท่านเป็นผู้บ่มเพาะชั่วร้าย คงขัดแย้งกับสิ่งที่บิดาพูด บิดาเล่าเรื่องทั้งหมดให้หญิงสาวผู้นี้ฟังก่อนที่จะเสียชีวิต ไม่มีทางที่เขาจะพูดโกหก อันเฉิงฉีถอนหายใจ พูดว่า ผู้อาวุโส บิดาท่านมิได้โกหก ผู้โกหก คือเมิ่งฉางเซิง